สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารอกันนะคะ <laughs> ไปเอา เสื้อให้ลูกสาวใส่ สวัสดีจากสโลวาเกียนะคะทุกท่าน แน่ จริงๆเลยไอดิทเนี่ย เนาะ กินดีๆสิอย่าไปเอาไปเช็คที่อื่น ให้อามาได้พักบ้างเถอะ เกินไปเว้ย พี่กายสวัสดีนะครับสวัสดีครับ พี่กายทางนี้ก็เลี้ยงลูกเหนื่อยจังเลยวันนี้ ประสาทแทบกิน <laughs> เออ ไม่ไหว วันนี้พี่กายทำอะไรบ้างเอ่ยวันนี้ เอามาใส่เสื้อให้ผิดนี่อย่าลืม เอาออกก่อนอย่าเพิ่งใส่ก็ได้ วันนี้พี่กายไปทำงานเลิกงานหรือยังเอ่ย สวัสดีทุกคนจ้าฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเอลิสโปรเจกต์ โนฮีโนฮีโอ๊ย อ่ะฮะ
Nej.
โนฮีโนฮี โอเคโอเคโอเค โอเคตรงนี้สกโอ้ย จริงเลยเว้ย สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ พี่สุพจน์สวัสดีค่ะ กำลังจะทำกับข้าวให้ลูกกินนะคะต้มเส้นสปาเกตตี้อยู่ก็เลยแบบว่ามาไลฟ์ก่อนไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วหาเพื่อนคุยก่อน <laughs> ก่อนที่ประสาทจะเสียไปก่อน <laughs> หาเพื่อนคุยก่อน โนฮี โนฮีโนฮี
Go.
ยกขาขึ้นยังว่าห่วย โตโต โนฮี เดี๋ยวมาจะไปเอา ข้าวมาให้กินแล้วนะเอ้ย มักกะโรนี สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ยังไม่ทันได้ออกไปข้างนอกเลย ว่าจะไปนั่งไลฟ์ข้างนอกอยู่ แต่ว่าลมมันพัดนิดนึงอะทุกคน ลมมันเย็นนะวันนี้ ก็เลยนั่งไลฟ์ข้างในก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวให้สาวกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวไปหานั่งข้างในกันทุกคน
Mama!
ไอ้นั่งข้างนอกทุกทีสวัสดีครับ พี่ลมแรงใต้ปีก สวัสดีครับผม
Ah!
มาหาเพื่อนคุย หาเพื่อนคุยก่อน
Yeah.
เลี้ยงลูกเหนื่อยวันนี้เดี๋ยวจะเป็นประสาทไปก่อน ตั้งแต่เช้าเลย ตั้งแต่เช้า <laughs> ปวดหัวมึนตึ๊บ โอเคครับผม โอเคครับ โอเคเด้อ แค่แวบมาก็ดีใจแล้วนะ แค่แวบมาก็ดีใจแล้วครับผม ขอบคุณที่ไม่ลืมกันนะครับเด้อ พี่ลมแรงใต้ปีก ใช่เดียวกันค่ะพี่ทีน ใช่คนเดียวกันกับพี่ทีนไหม ใช่ไหมพี่ทีนทีนน่ะ เดี๋ยวนี้ไม่เห็นพี่ทีนทีนเลยนะ พี่ทีนหายเลยอ่ะ อันเก่าหายเหรอ ไอ้เขาเก่าหายหรือ ทางนี้ก็นั่งกินช็อกโกแลตนะคะทุกคน จะได้หายปวดหัว จะได้รู้สึกดีขึ้นบ้าง อยู่ครับสลับกัน โอเคจ้า โอเคจ้า สบายดีก็ดีใจเด้อ สบายดีก็ดีใจ เห็นหายไปก็ทักหานะทุกคนนะ เห็นหาย <laughs> หายไปแล้วเข้ามาก็จะทักตลอดนะครับ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมเด้อ เดี๋ยวให้ลูกสาวกินอันนี้เสร็จ ก็จะไปทำผัดกะเพรากินละ กะเพราหมูชิ้นเนาะ ไม่ กะเพราไก่ดีกว่า หมูรู้สึกว่าไม่โอเค กะเพราไก่ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับผม Have a good day นะ Have a good day นะ
Mama.
ชอบ
Go juice. Go. Go. Go.
What do you want? ไปไปเลยค่ะ
Oh, we should do this. We.
เอ๊ะทำอะไรนะ ตกเหรอ
O.
ฮะ เอส โอ้ย เงียรบโอเค
Mm.
เงียรบเงียรบ
K.
อย่างที่เห็นเลยนะอย่างที่เห็นเลย เงียรบโอเค
Mm.
เอาก็ดึงเข้าดีๆสิ ไปนั่งคุยกับพี่เขาดีๆดูนะ
Equal.
นั่งคุยกับพี่เขาดีๆเดี๋ยวมาจะเอากับข้าวให้กินก่อน
Ma, equal. Mm. Da. Da. Da.
Where juice? Where juice?
Stop.
เอาทิ้งทำไม ทิ้งทำไมก่อนหืม Hot hot ได้มา hot ไปไกล
Hello.
คนกำลังน่ารัก ขอบคุณครับ พี่พานุ พี่พานุทักทาย ทักทาย ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ ขอบคุณทุกคนจ้า ขอบคุณนะคะ เอาข้าวมาให้นางกินทุกคน หลอดบ้านเขาก็เป็นหลอดกระดาษนะคะ เป็นหลอดกระดาษไม่เหมือนบ้านเราเนาะ บ้านเราเป็นพลาสติก เอ้ย บ้านเราจะเป็นพลาสติกทุกคน แต่หลอดกระดาษมันก็ดี มันก็ช่วยลดโลกร้อนนะ แต่ว่าพอมัน นานๆไปมันก็จะเปื่อยอะทุกคน มันก็ดูดไม่ขึ้น โดยเฉพาะกับเด็กน้อยนะ เด็กน้อยกว่าเขาจะกินน้ำกินอะไรเสร็จอย่างเงี้ย เขาก็นู่นน่ะต้องใช้เวลาเนาะ หลอดก็เปื่อย กลับไปไทยก็ไปซื้อมานะ ซื้อหลอด พลาสติกที่ไทยอะ <chuckles> ซื้อมาเก็บไว้ คนไหน Boleh? Boleh?
ทักทายทักทายขอบพระคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อขอบคุณที่เข้ามาดูช่องเล็กๆของเรานะขอบคุณมากๆเด้อ พี่เรียวมี่ทักทายทักทายขอบคุณที่เข้ามารับชมน้องนะคะพี่เรียวมี่ มาคุยเป็นเพื่อนหน่อยวันนี้ <chuckles> วันนี้รู้สึกปวดหัวเหมือน <chuckles> เนี่ยเริ่มปวดหัวแล้วเหมือนไมเกรนจะขึ้น เหมือนจะเป็นไมเกรนอะนะ มาหานั่งไลฟ์นั่งคุยก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปชดใช้กรรมต่อ <chuckles> โอ้ยวันนี้ประสาทจะเสีย แต่เช้าอะทุกคนทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆ ดุนิดดุหน่อยไม่ได้นะร้องไห้ ยังไม่ทันได้ตีเลยร้องไห้แล้วไปล้างหน้าแปรงฟันก็เข้าไปด้วยเปิดน้ำ จากที่แบบ ทำอะไรแป๊บเดียวเสร็จเนาะ ชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงก็ยังครึ่งชั่วโมง40 นาทีชั่วโมงหนึ่งก็ยังไม่เสร็จอยู่โอ้ยทุกคนค่ะ ไม่ไหว มาหานั่งไลฟ์สดก่อนตอนแรกว่าจะไปนั่งนอกบ้านนี่แหละ ตอนนี้แดดออกอยู่นะแต่ว่ายังไม่กินข้าวเลยเดี๋ยวต้องได้กินข้าวก่อน เพื่อสมองจะได้เดิน <chuckles> สมองจะได้เล่นมากขึ้น ก็จะไปทำ อีนี่นั่งกินอยู่นี่นะมาจะไปทำผัดกะเพรากินนะมา go cooking โอเค ตาม ก็อยู่กับนี่ไงอยู่กับมาช่าไง โอเค มามา go to cooking เนี่ยถ้ามัวแต่ดูก็จะไม่ได้กินข้าวอีก ไปแล้วบอไปแล้วบอไปแล้วบอคนโอเคนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปก่อนนะเดี๋ยวจะไป ทำกับข้าวกินก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอบคุณทุกคนที่เข้ามาพูดคุยทักทายกันนะคะบ๊ายบาย